ขอถาม HR หน่อยค่ะ ทำไมรับสมัครงานอายุไม่เกิน 30 ถึง 35 ปีน่ะ คนที่เขาอายุเยอะ เขามีประสบการณ์ แต่ตกงานต้องการหางานทำ ทำไมเขาไม่รับคะ
ที่มาก็จากกลุ่มนี้นะครับ ประเด็นนี้น่าสนใจนะทุกคนนะ เราไปดูคอมเมนต์กัน
ในต่างประเทศไม่ถามเรื่องอายุนะ เปิดรับ เขาวัดกันที่ความสามารถ แต่สำหรับประเทศไทยนั้น เขาไม่ได้ต้องการคนเก่ง เขาต้องการคนหัวอ่อนที่จะมาทำตามที่เขาสั่งได้ครับ ยังไม่รวมถึงเขาคาดว่าอายุน้อยจะแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว ที่จะต้องลาไปหาหมอเรื่อยๆอีก เขาก็มีเหตุผลของทางเขาครับ เอาตรงๆนะคะ วัยนี้ฉลาดเกินค่ะ รู้งานเยอะทำงานเก่ง แล้วบริษัทก็กลัวจะมาหัวหมอเรียกเยอะ หรือมาเสนอวิธีการทำงานอื่นๆ มาดราม่าต่างๆ ที่บริษัทไม่ต้องการค่ะ ถึงแม้จะเป็นวิธีที่ดีกว่าเดิม หรือการพัฒนาใดๆก็ตาม และคนวัยนี้จะรู้เวลาที่ถูกเอาเปรียบค่ะ ซึ่งในมุมมองของบริษัทแล้วมันไม่ดีค่ะ ต้องการแบบใสๆที่ไม่รู้ทันเท่า ในต่างประเทศไม่มีกฎนี้นะคะ ถ้าใครพิสูจน์ว่ามีความสามารถที่ทำงานนั้นๆได้ จะถูกจ้างได้อย่างเท่าเทียมกัน ไม่จำกัดวัยด้วยค่ะ เขาว่าคนที่อายุ 35 ขึ้นไปมีแต่ความกลัวมั้งครับ เลยไม่อยากเอามาทำงาน
แต่ราชการไม่คิดแบบนั้นนะ
จ่ายน้อย หัวอ่อนสอนง่าย แต่ต้องสอนทุกอย่าง พอเก่งได้โปรไฟล์เขาก็ย้ายงาน เพราะอายุยังน้อย ใช่ คนที่สอนงานก็ต้องมาสอนงานวนไป พอจะได้แบ่งงานเบางานก็ออกทำใจ เพราะอายุ 35 บวกแล้ว แล้วมาบ่นว่าเดี๋ยวจะแข็งข้อ กำหนดแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่ใช่งานออฟฟิศนะผมว่า เลยอยากได้คนคล่องๆมั้ง ขึ้นอยู่กับความต้องการของบริษัทณขณะนั้น สมมุติว่าภายในมีคนระดับหัวหน้าหรือคนมีประสบการณ์เพียงพอแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องรับคนระดับนั้นเพิ่ม คนอายุเยอะๆประสบการณ์สูงๆก็มีโอกาสขึ้นมาเป็นระดับหัวหน้า ด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์และค่าตอบแทน ในมุมมองของคนเก่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการยอมรับทิศทางการทำงาน อารมณ์แบบว่าจู่ๆเอาคนนอกที่ไม่เคยรู้เรื่องงานนั้นๆมาเป็นหัวหน้าเลย เข้ามาก่อนก็มาใช้คนที่อายุน้อยกว่า ส่วนตัวเองก็เอาแต่บ่นว่าปวดหัวปวดหลังสอนงานก็ไม่จำ แทบจะไม่ทำหานอะไรเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจนะทุกคนนะ แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย
ชุดน้องหมาน้องแมวสุดแสนน่ารัก ช่วงนี้หนาวแล้วจัดให้น้องหมาน้องแมวนะ น้องหมาน้องแมวของคุณจะได้รู้สึกอบอุ่น และรักคุณมากขึ้น จัดไปเลยในตะกร้า มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกชม ชุดเก็บขน ชุดกันขนร่วง สะดวกสบายหมดปัญหาขนหลุดร่วงตามพื้นตามผนัง ถ้าคุณรักน้องจริง จัดให้น้องใส่เลยในตะกร้า ไดร์หวีกำจัดขน สะดวกสบายในพริบตา เพิ่มความฟินให้กับน้อง กำจัดขนร่วง ลูกกลิ้งเก็บฝุ่นและขน ง่ายๆ สบายๆ ไม่เปลืองแรง กระดาษกาวฉีกได้ 60 ครั้งแน่ คุณจะได้มีเวลาเล่นกับน้องมากขึ้นไง จัดไปเลยในตะกร้า